สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมา พูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องYoukosoกันนะครับ ซึ่ง คลิปต่างๆในช่องที่มันเกี่ยวข้องกันในตอนนี้นะครับ ผมจะ เริ่มเปลี่ยนแปลงรูปแบบแล้วกันนะครับ ในการทำนะครับ ซึ่งจะพยายามทำให้มันสั้นที่สุด โดยรูปแบบที่จะทำใหม่คือเหมือนกับว่าแบบ เป็นการแนะนำอีเวนต์แล้วกันนะครับ แนะนำอีเวนต์แบบโดยสั้นๆ พอสังเขปนั่นเองนะครับ เผื่อสนใจก็ จะได้เหมือนว่าไปหาตามอ่านได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าแหล่ง ที่จะหาตามอ่านผมก็จะใส่ไว้ให้ ตรงใต้ลิงก์วิดีโอข้างล่างนะครับ ผมจะได้แบ่งเป็นเรื่องๆไว้ให้นั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปหลังๆน่าจะ เป็นออกแนวประมาณนี้นะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ซึ่งอีเวนต์นี้ที่จะมาพูดคุยก็คือจะเป็นอีเวนต์ที่ ต่อจาก Anime ซีซั่นหนึ่งนะครับ ซึ่งอีเวนต์ผมอาจจะไม่เรียงไทม์ไลน์นะครับ ผมอาจจะไม่ได้เรียงไทม์ไลน์อีเวนต์มันนะครับ ก็จะบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้เรียงไทม์ไลน์เนาะนะครับ จะหยิบยกมาเป็นอีเวนต์จุดนู้นจุดนี้ในส่วนของเนื้อเรื่องนู้นเนื้อเรื่องนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนต์ที่ ถัดออกมาจาก Anime ภาคหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้มันจะ เป็นการทดสอบต่อจากเกาะร้างนั่นเองนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ผมขอตั้งชื่อว่าเป็นการสอบ สิบสอง กลุ่มแล้วกันนะครับ เพราะว่า นักเรียนจะถูกแบ่งกันเป็น สิบสอง กลุ่มนั่นเอง หรือว่าจะเรียกว่า สิบสอง ราศีก็ได้ครับ แล้วแต่คนจะเรียกกันนั่นเองนะครับ แบบจะแบ่งกันตามราศีกลุ่มโซดิแอกอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ เป็น สิบสอง กลุ่ม ซึ่งไอการสอบมันจะมีประมาณว่าแบบ คือกฎการสอบในการได้รับคะแนน การได้รับผลประโยชน์อ่ะ มันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ผมพูดไปเลยว่าการสอบไอเนื้อหาการสอบในอีเวนต์เนี่ย กฎมันค่อนข้างที่จะแบ่งไปเยอะมากนะครับ ซึ่งผมก็คงไม่อธิบายกฎอะไรมากมายนะครับ เพราะกฎมันค่อนข้างเยอะจริงแล้วมันเข้าใจ ยากในระดับหนึ่งถ้าจะมาแค่พูดปากเปล่านั่นเองนะครับ ผมว่ามันเข้าใจยากต้องได้ไปมันก็แบบไปเสพไปอ่านดูนั่นเองนะครับ พอได้อ่านรู้ก็จะรู้ว่าเออมันเป็นอะไรรูปแบบไหนนั่นเองนะครับ แต่ว่า กฎมันก็จะมีเอื้ออำนวยในหลายๆแบบก็ก็คือ กฎมันจะ มีผลประโยชน์ให้แบบนี้ก็คือผลประโยชน์ ส่วนบุคคล กับผลประโยชน์ของห้องนั่นเองนะครับ ห้องกับบุคคลจะแตกต่างกัน นะครับ ในเนื้อเรื่องในตอนนี้นะครับ ในการสอบครั้งนี้ห้องจะมีผลประโยชน์ที่ได้ในส่วนบุคคลแล้วก็ได้ในห้อง ซึ่ง พอมันมีผลประโยชน์แบบนี้เกิดขึ้นอ่ามันก็จะเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่าง ที่จะทำให้พูดคุยกันในเรื่องก็คือ มันอาจจะมีนักเรียน ทรยศห้องตัวเองก็ได้ในการสอบครั้งนี้ นั่นเองนะครับ เพราะว่าการสอบครั้งนี้มันจะถูกแบ่งเป็น สิบสอง กลุ่มใช่ไหมครับ แล้วในกลุ่มกลุ่มนั้นก็จะมีนักเรียนที่ได้รับเหมือนกับว่าแบบ ได้รับบทบาท ให้เป็นหน้าที่หน้าที่หนึ่งแล้วกัน เหมือนกับคุณเล่น Among Us นะครับเหมือนกับเล่น Among Us เลยคุณต้องหาฆาตกรอะไรประมาณนี้ในกลุ่มนั้นมีฆาตกรอยู่คล้ายๆกับ Among Us นะครับ แต่ว่ามันไม่มีการแบบฆ่ากันคัดออกนะอันนี้ไม่มีการฆ่ากันนะครับใน Youkoso ไม่มีการฆ่ากันแค่ตามหาผู้ที่ได้รับตำแหน่งฆาตกรแล้วกันนะครับขอใช้คำว่าฆาตกรตาม Among Us ละกัน Imposter ละกันนะครับว่าในกลุ่มนั้นมีใครเป็น Imposter นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะแบบจะมีการ ปะทะคารมกันการพูดคุยกันเพราะว่าหลังจากแบ่งกลุ่มกันเสร็จสรรพปุ๊บนะครับมันก็จะจัด เวลาให้กลุ่มนะ ได้เข้ามาอยู่ในห้องเดียวกันก็คือให้ทุกคนในกลุ่มเข้ามาอยู่ร่วมกันในห้องห้องหนึ่งเป็นระยะเวลา ประมาณหนึ่งนี่ครับแล้วพออยู่ในห้องห้องนั้นน่ะจะทำอะไรก็ได้จะนั่งอยู่เฉยๆก็ได้โดยที่ไม่ทำอะไร จะคุยกันก็ได้แต่จะคุยกันจะคุยกันเรื่องอะไรก็ได้ แล้วคนที่โดนเหมือนกับว่าแบบโดนคนอื่นถามจะตอบหรือไม่ตอบก็สิทธิ์ของเจ้าตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งการสอบครั้งนี้มันจะเป็นในแนวนี้นั่นเองนะครับแล้วพระเอกก็จะ ได้ไปอยู่กลุ่มกับบุคคลบุคคลหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือเป็น บุคคลที่จะมี ความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องในอนาคตอีกยาวเลยก็คือทางฝั่งของ K นั่นเองนะครับจะได้มาอยู่กับ K ในกลุ่มเดียวกับ K นั่นเองนะครับก็แบบอยู่ในกลุ่มด้วยกันแล้วก็มีเพื่อนๆในห้องคนอื่นเหมือนกันนอกจาก K นั่นเองนะครับอยู่ในกลุ่มด้วยกันใน การสอบครั้งนี้ ส่วนทางฝั่งของโฮริคิตะนะครับก็ต้องไปรับมือกับทางฝั่งของ ริวเอ็นนั่นเองนะครับโฮริคิตะต้องไปรับมือกับริวเอ็นถ้าผมจะไม่ผิดนะนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้คุณก็จะได้เห็นความสามารถของริวเอ็นว่าเฮ้ยริวเอ็นแม่งเป็นคนที่มีความสามารถในระดับไหน แล้วก็จะได้เห็น การประกาศศึกของริวเอ็นนั่นเองนะครับที่ริวเอ็นประกาศศึกว่า จะเล่นงานข้าจะเล่นงานเองโฮริคิตะก็คือเป็นอีเวนท์ที่ริวเอ็นประกาศกร้าวเลยว่าจะจัดการโฮริคิตะให้ได้นั่นเองนะครับแบบว่าโฮริคิตะต้อง จมมาอยู่ใต้ตีนริวเอ็นประมาณนี้นั่นเองนะครับริวเอ็นก็ได้ประกาศ ตนประกาศศึก การต่อสู้กับห้องของพระเอกในตอนนี้นั่นเองนะครับก็จะได้เห็นนั่นเองนะครับ เราก็จะเห็นการสามารถในการ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของริวเอ็นว่าริวเอ็นแม่งมันเทพขนาดไหนมันคิดได้ขนาดนี้เลยมันอ่านเกมออกขนาดไหนนั่นเองนะครับ ก็คือเราจะได้รู้ว่าริวเอ็นมันอ่านโครงสร้าง ส่วนต่างๆส่วนการทดสอบกฎของเรียนอะไรต่างๆริวเอ็นมันอ่านออกได้ แล้วก็จะได้รู้เกี่ยวกับ เรื่องความสามารถเพิ่มเติมของบุคคลตัวละครอื่นๆนั่นเองนะครับ แล้วในอีเวนต์นี้ทางฝั่งของพระเอกก็จะ ก็คือทางฝั่งของโยโนโคจินะครับก็จะเริ่มวางหมากแล้วนั่นเองนะครับพระเอกก็จะเริ่มวางหมากในการดำเนินแผนการของเขา ในหลายๆขั้นตอนในอีเวนต์นี้แล้วพระเอกก็จะได้หมาก ที่จะมาใช้ ในแผนการเขานั่นเองนะครับก็คือได้กำลังรบอะสำหรับเขามาครอบครองไว้เพื่อในการใช้งาน แล้วก็ได้ spy ที่จะคอยส่งข้อมูลให้กับเขาในอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับ spy ที่จะส่งข้อมูลก็คือเป็น spy แบบที่พระเอกได้กลุ่มความลับโน่นนี่นั่นของศัตรูไว้นั่นเอง นะครับ และอีเวนต์นี้เราก็จะได้รู้จักทางฝั่งของตัวละคร พวกอาจารย์มากขึ้นนั่นเองนะครับจะมีการกล่าวถึงอดีตเล็กน้อยของอาจารย์ที่อาจารย์มาคุยกันแล้วก็จะมีบทสนทนาระหว่างอาจารย์ประจำชั้นก็คืออาจารย์ชาบาชิระนะครับกับอายโนโคจินั่นเองนะครับมีการปะทะคารมกัน เล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ เราก็จะได้เห็นเนาะนะครับว่าจะแบบมันจะมีความสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กับตัวละครอื่นมากขึ้นอย่างเช่นเป็นตัวละครที่พระเอกแบบไม่ค่อยสนิทอย่างทางฝั่งของเคเซนะครับ ก็คือในอีเวนต์ในตอนนี้พระเอกมันยังไม่สนิทกับเคเซนะถ้าเห็นในเวอร์ชัน Anime นะครับหลังจากเกาะร้างก็ไม่ได้สนิทอะไรกับมันมากเลยนะครับแต่ว่าในอีเวนต์นี้พระเอกก็จะได้มาอยู่ร่วมห้องกับเคเซนั่นเองนะครับเลยเลยทำให้พระเอกกับเคเซสนิทกันมากขึ้น มีการเปิดอกเปิดใจคุยกันนั่นเองนะครับพอสนิทกันมากขึ้นก็นับได้ว่าเคเซก็เหมือนกับว่าแบบเป็นเพื่อนที่ เป็นเพื่อนที่แบบไว้ใจในระดับหนึ่งได้นั่นเองนะครับที่พระเอกมันรู้ถึงศักยภาพของเคเซดีว่าเคเซก็น่าจะช่วยอะไรหลายๆอย่างพระเอกได้ในอนาคตนั่นเองนะครับแล้วเคเซก็ ไว้ใจในทางฝั่งของพระเอกเหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็คืออาจจะได้หนึ่งในคนที่เขาไว้ใจด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็พูดคุยกันสัพเพเหระหลายๆเรื่องนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการเกี่ยวข้องกับตัวละครหลายๆห้องเหมือนกันก็คือ ในการสอบครั้งนี้แทบทุกตัวละครจะมีบทบาทหมดเลยในการพูดคุยกันนั่นเองนะครับในการ ข่มกันในการมันก็แบบในการดูเชิงกันในการหลอกล่อวางหมากต่อสู้กันนั่นเองนะครับหลายๆคนจะมีบทบาทและจะมีการส่งข้อมูลข้ามระหว่างกลุ่มไปมา นั่นเองนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้มันค่อนข้างที่จะ ยาวมากๆเลยนะครับในระดับหนึ่งแล้วก็สนุกมากๆด้วยผมก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าอีเวนต์นี้มันค่อนข้างที่จะกด กดมันก็เยอะดีแล้วก็การล้วงลับข้อมูลการหาข้อมูลมันค่อนข้างที่จะมีหลายจุดนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีมีการวางแผนของพระเอก ก็ชอบมากนั่นเองนะครับโดยที่บทสรุปอีเวนต์นี้มันจะ เป็นยังไงก็ ต้องลองไปตามหาดูนะครับลิงก์ก็จะใส่ไว้ให้ข้างล่างเลยนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ หรือถ้าหากยังฟังแค่นี้ยังไม่สนใจอยากจะรู้มากกว่านี้เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ สามารถเข้ามาถามผมในตอนที่ผม live stream สดได้นะครับเพราะว่าส่วนมากผมก็จะมีการไลฟ์เล่นเกม มือถืออย่างเกมสลามในตอนนี้นะครับหรือไม่ก็เกมเล่นเกม danmachi นั่นเองนะครับจะเป็นเกม danmachi ทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ เอ็น เอ นะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์ทางฝั่งของยุโรปนั่นเองนะครับที่ผมเล่นอยู่นะครับเผื่อใครสนใจก็ สามารถเข้ามาดูได้มาพูดคุยกันได้หรือว่าจะมาลองโหลดมาเล่นด้วยกันได้นั่นเองนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ